อุ้ยกระดูก
เป็นอะไร
เป็นหวัด
เมื่อวานกูเหยียบหลังให้มึงใช่ป่ะ
ใช่
แล้ววันนี้มึงเป็น
เป็นหวัด
<laughs> วันนี้เราไปห้องพยาบาลกัน ไปส่งคนป่วยฮะ
ขอนอนได้ไหมมึนหัว พี่ติต้องให้กูวิ่งแน่เลย
แน่นอนมึงต้องวิ่ง <laughs> กูเพิ่งนึกได้ว่าเมื่อวานกูยังเหยียบหลังให้มึงอยู่เลย แล้วมึงก็ไม่สบาย ล้างแก้วให้เขาด้วย
ต้องล้างปะหรือว่าแค่วางไว้ ฮะ ต้องล้างปะหรือว่าแค่วางไว้
อันนี้แก้วมึงใช่ปะ ส่งเพื่อนเสร็จแล้ว อันนี้ใบลา ดูไม่ได้ <laughs> แล้วก็คือไปเรียนขั้นถัดไปกันเถอะ บ๊ายบาย